เมื่อคิดว่ามีตำแหน่งที่ใหญ่และจะทำอะไรก็ได้โดยไม่เกรงใจประชาชน แล้ววันหนึ่งแรงต่อต้านก็ระเบิดออกจนเกิดความไม่สงบครั้งใหญ่ทำให้แจ็ควิศวกรด้านประปาที่ได้รับงานใหม่และมาที่ประเทศนี้เป็นครั้งแรกพร้อมกับครอบครัวต้องเจอเรื่องสุดเลวร้ายจนแทบเอาชีวิตไม่รอดสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า No Escape หรือชื่อไทยว่าหนีตายฝ่านรกข้ามแดนถ้าฟังแล้วชอบก็รบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับในยามค่ำคืนของรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาแม้แต่น้ำที่จะนำไปเสิร์ฟให้กับบุคคลสำคัญยังต้องมีการ์ดคอยตรวจสอบอีกหนึ่งชั้นบนโต๊ะเป็นการคุยกันระหว่างนายกกับตัวแทนของบริษัทคาร์ดิฟเรื่องผลประโยชน์ของงานแรกและงานต่อๆไปที่จะตามมาเมื่อเสร็จธุระนายกให้การ์ดไปส่งแขกขึ้นรถกลับหลังจากรถวิ่งออกไปได้ไม่นานประตูทุกบานของรีสอร์ทก็ถูกปิดมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดการ์ดพยายามหาทางเข้าไปพนักงานทุกคนวิ่งแตกตื่นด้วยความตกใจการ์ดวิ่งผ่านห้องครัวไปจนถึงนายกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือร่างอันไร้วิญญาณของนายกมีชายชื่อปลาร์กนั่งอยู่เขารู้ได้ทันทีว่าอำนาจนั้นถูกเปลี่ยนมือไปแล้วเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เขาหยิบมีดบนโต๊ะมาแล้วปาดคอตัวเองทันทีเพราะการตายน่าจะดีกว่าโดนคนพวกนี้จับจากนั้นย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงก่อนแจ็คและแอนนี่ภรรยาของเขารวมถึงบิชและลูซี่ลูกสาวทั้งสองโดยสารมากับเครื่องบินลำหนึ่งปลายทางคือประเทศเล็กๆแถบเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ทุกคนต่างรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้เหยียบพื้นดินสักทีพวกเขาบินยาวมาจากเท็กซัสซึ่งมันก็ใช้เวลานานมากแล้วบิชมีตุ๊กตาชื่อบ๊อบเธอจะเอามันไปด้วยทุกที่แต่ตอนนี้มันหล่นไปใต้เก้าอี้และเธอก็ยังหามันไม่เจอผู้ชายที่นั่งอยู่หลังแอนนี่เป็นคนเก็บเอาไว้ให้เขามีชื่อว่าแฮมมอนด์แฮมมอนด์ส่งบ๊อบคืนให้กับบิชทางด้านลูซี่เธอมีความกังวลเกี่ยวกับบริษัทใหม่ที่พ่อจะมาทำงานดูท่าทางพ่อมั่นใจถึงขนาดพาครอบครัวมาด้วยหลังจากเครื่องลงจอดแล้วทุกคนก็ออกมาสู่ด้านนอกไม่มีรถของบริษัทมารับแจ็คมือถือของเขาก็ไม่สามารถโทรในประเทศนี้ได้แจ็คจึงจะออกไปเรียกแท็กซี่แต่เขาก็ถูกเบรกไว้โดยแฮมมอนด์เขาบอกกับแจ็คว่าคนพวกนี้แค่แต่งตัวเหมือนกับคนขับแท็กซี่เท่านั้นถ้าคุณไปคุณจะโดนโกงราคาแท็กซี่จริงๆจะอยู่ด้านนอกแล้วแฮมมอนด์ก็เดินนำทุกคนออกมาด้านนอกแจ็คแนะนำตัวกับแฮมมอนด์ว่าเขาคือวิศวกรปรับปรุงระบบประปาของบริษัทคาร์ดิฟเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่แฮมมอนด์รู้ได้เลยว่าแจ็คต้องพักที่ Imperial Lotus เพราะทุกๆคนมาก็พักที่นั่นแฮมมอนด์ชวนแจ็คไปกับเขาเพราะเขากำลังรอคนมารับแฮมมอนด์บอกบิชว่าเขารักที่นี่มากเขามาประเทศนี้ สิบห้า ครั้งแล้วในเวลาไม่นานรถที่มารับแฮมมอนด์ก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มันคือ Toyota Hilux Hero สีเหลืองอร่ามที่เปิดเพลงคันทรีจนดังไปทั้งถนนแฮมมอนด์ให้คนขับไปส่งพวกแจ็คต่อจากเขาซึ่งคนขับก็ไม่มีปัญหาแต่เขาถามก่อนว่าแจ็คชอบเคนนี่โรเจอร์หรือไม่หลังจากมองรอบตัวอยู่สักพักแจ็คจึงตอบว่าใช่มันทำให้คนขับดีใจมากเขาชื่นชอบเคนนี่โรเจอร์มากจนเพื่อนๆเรียกเขาว่าเคนนี่โรเจอร์เช่นเดียวกันแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นรถสองแถวที่มีรูปเคนนี่โรเจอร์แปะอยู่ทั่วรถพร้อมทั้งเปิดเพลงเคนนี่โรเจอร์ไปตลอดทางวิถีชีวิตในยามค่ำคืนของประเทศนี้เหมือนไม่เคยหลับผู้คนมากมายยังคงออกมาใช้ชีวิตกันมีรูปปั้นที่แจ็คก็ไม่รู้ว่าคืออะไรวางอยู่ทุกมุมของเมือง หลังจากเคนนี่ส่งแฮมมอนด์แล้ว เขาก็มาส่งแจ็คที่โรงแรม บิชดีใจมาก เธอเรียกให้ทุกคนดูรูปยินดีต้อนรับของพ่อเธอแปะอยู่ที่โรงแรม แต่เมื่อถึงห้องพักไฟก็ติดไม่ครบดวง และทีวีก็มีแต่เสียงซ่า มันเริ่มสร้างความกังวลให้กับแจ็ค เมื่อจะโทรแจ้ง room service ก็ปรากฏว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ มันทำให้แจ็คเริ่มหงุดหงิด เขาพูดออกมาว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกที่สามแจ็คลงมาหาพนักงานที่หน้า front เขาบอกแจ็คว่าอินเทอร์เน็ตล่มทั้งเมืองเลย มีเสียงร้องเพลงดังมาอย่างสนุกสนาน แจ็คมองไปทางเสียงก็พบกับแฮมมอนด์กำลังสนุกสนานอย่างสุดเหวี่ยงกับคาราโอเกะ แจ็คจึงมานั่งผ่อนคลายกับเครื่องดื่มที่หน้าบาร์ แล้วนั่งดูแฮมมอนด์ร้องเพลงด้วยความตลก หลังจบเพลงแฮมมอนด์ก็เดินมาทักทายกับแจ็ค เขาสั่งโจขอเครื่องดื่มสองแก้ว แจ็ครีบบอกว่าเขาจะดื่มแค่เบียร์ แฮมมอนด์จึงบอกว่าสองแก้วนี้แจ็คไม่เกี่ยวของเขาคนเดียว แจ็คสงสัยว่าทำไมมือเปียโนเล่นคีย์บอร์ดที่วางอยู่บนเปียโน แฮมมอนด์ตอบว่าต่อไปคุณจะรักประเทศนี้เอง แจ็คสารภาพกับแฮมมอนด์ว่าเขาเองก็ไม่เคยคิดจะข้ามมาอีกซีกโลกหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นกับงานบริหารในระดับกลางของบริษัทประปา เมื่อก่อนแจ็คเคยเป็นวิศวกรออกแบบวาล์วน้ำ หลังจากคุยกันอยู่สักพักแฮมมอนด์ก็ขอตัวไปดูระบำโป๊อย่างที่เขาชอบ พร้อมกับกำชับแจ็คว่าอย่าให้ใครรังแกเบียร์ขวดหนึ่งมันช่วยเขาได้ แจ็คขึ้นมาห้องและนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงดังคล้ายระเบิดที่ด้านนอก แจ็คมองไปนอกหน้าต่างทุกอย่างยังคงเงียบ มีเสียงร้องไห้มาจากในห้องน้ำ แจ็คเดินไปดูพบว่าแอนนี่นั่งร้องไห้อยู่ เธอบอกแจ็คว่าเพียงแค่เหนื่อยเท่านั้น แต่แจ็คดูออกว่าแอนนี่ห่วงลูกๆ และผิดหวังในการมาที่นี่ แจ็คกล่าวขอโทษเขาเองก็ไม่คิดว่าทุกอย่างที่นี่มันจะผิดพลาดไปทั้งหมดเช้าวันใหม่มาถึง แจ็คลงมาที่หน้า front วันนี้ยังคงไม่มีโทรศัพท์จากคาร์ดิฟมาถึงเขา หนังสือพิมพ์ก็ไม่มาส่ง แจ็คจะไปซื้อหนังสือพิมพ์ด้านนอก พนักงานจึงให้ map ของแกมพูเจียกอมแก่แจ็ค ระหว่างทางไปร้านหนังสือพิมพ์สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า และยังมีดนตรีริมถนน แจ็คให้เงินแล้วเดินต่อไปผ่านตลาดสดที่เขาเองก็ไม่เคยเห็นในเท็กซัสโต๊ะสนุกริมถนนก็มี แจ็คเดินมาถึงร้านหนังสือพิมพ์ แต่คนขายก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แจ็คจึงได้หนังสือพิมพ์ของเมื่อสามวันที่แล้วมา แจ็คเดินมาหยุดหน้าร้านขายระฆัง เขาชอบเสียงของมันมาก มันกังวานด้วยความไพเราะ แต่ก็มีเสียงหนึ่งมาขัดจังหวะ มันลงน้ำหนักกระแทกพื้นด้วยความพร้อมเพรียง แจ็คหันไปดูพบหน่วยปราบจลาจลกองใหญ่กำลังเดินมา และอีกด้านหนึ่งก็มีผู้ประท้วงกลุ่มใหญ่ผูกผ้าเป็นสัญลักษณ์เดินเข้ามาเช่นกัน ทุกคนมีอาวุธที่พอจะหาได้อยู่ในมือ ทำให้ตอนนี้แจ็คอยู่กึ่งกลางระหว่างทั้งสองฝ่าย ร้านค้าทั้งสองฝั่งทยอยปิดร้านกันจนหมด ฝ่ายผู้ประท้วงใช้ก้อนหินปาใส่ตำรวจ มีคนจะใช้ระเบิดเพลิงจึงถูกตำรวจยิง ขวดตกพื้นแตกทำให้ไฟไหม้ตัวเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าตะลุมบอนกัน ผู้ประท้วงถูกยิงตายไปหลายคน ในขณะที่ตำรวจเองก็โดนลุม เมื่อล้มลงสหบาทาก็สามัคคีกันจนตำรวจอ่วม แจ็ควิ่งสวนมาทางฝั่งตำรวจ ด้วยความที่เป็นคนต่างชาติ ตำรวจจึงไม่ทำอะไรเขา แจ็ควิ่งย้อนมาทางเมื่อเช้า มีเสียงหวอดังไปทั่วเมือง และดูเหมือนตอนนี้เขาจะหลงทาง เพราะแผนที่ตกไปตอนที่ชนกับชาวบ้านยิ่งวิ่งไปก็ดูเหมือนถนนจะแคบลงเรื่อยๆ โรงแรมที่เป็นตึกสูงสามารถเห็นได้จากระยะไกล แจ็ควิ่งมาจนถึงหน้าโรงแรมมีผู้ประท้วงอยู่จำนวนมาก พวกเขาจับคนอเมริกันไป ชายชาวอเมริกันคนนั้นถูกจับนั่งคุกเข่า แล้วซำนังมือขวาของปลั๊กก็จ่อยิงชายผู้นั้นจนตาย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องอย่างสะใจของผู้ประท้วง เมื่อเป็นแบบนี้แจ็คต้องไปจากตรงนี้ก่อน เพื่อหาทางกลับไปหาครอบครัวให้ได้แต่ก็มีคนหันมาเห็น เขาร้องและรีบวิ่งมาทางนี้ แจ็คกระโดดขึ้นทางบันไดหนีไฟนอกอาคาร พวกนั้นพร้อมกับอาวุธก็ปีนตามมาติดๆ แจ็คถีบบันไดช่วงแรกจนหลุด เขาจึงรอดจากการติดตามมาได้ แจ็คเข้ามาด้านในโรงแรม ที่นี่เหมือนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้านนอก ยังคงมีการจัดสัมมนาตามปกติ แจ็ควิ่งมาถึงหน้า front พนักงานทุกคนช่วยกันยกโต๊ะและเก้าอี้มากันประตู ไม่ให้ผู้ประท้วงเข้ามาได้ แจ็ครีบวิ่งกลับห้อง แต่ยังไม่ทันจะถึงก็มีเสียงกระจกหน้าโรงแรมแตก และตอนนี้ผู้ประท้วงก็เข้ามาด้านในได้แล้ว มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแจ็คเข้าลิฟต์แต่ลิฟต์ก็ไม่ตอบสนอง เขาจึงต้องเอาการ์ดห้องเสียบ ลิฟต์จึงจะทำงาน และลิฟต์ก็ช้ามากๆ ตอนนี้แอนนี่และบีชกำลังเตรียมตัวจะไปเล่นน้ำ เพราะบีชร่ำร้องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แจ็คกลับมาถึงห้องจนได้ เมื่อแอนนี่เห็นสภาพเธอก็ตกใจและถามแจ็คว่าเกิดอะไรขึ้น แจ็คบอกตอนนี้ข้างนอกเหมือนมีสงคราม ชาวต่างชาติถูกยิงตาย มีคนบุกเข้ามาในโรงแรมเป็นจำนวนมาก เขาพาแอนนี่ไปดูนอกหน้าต่าง แต่มันก็เห็นอะไรไม่ชัด ตอนนี้แจ็คทำให้แอนนี่เริ่มรู้สึกกลัว แจ็คถามถึงลูซี่ บีชตอบว่าลูซี่ลงไปสระว่ายน้ำนานแล้วแจ็คสั่งแอนนี่ล็อกห้องแล้วรีบวิ่งไปตามลูซี่ ระหว่างทางเห็นผู้ประท้วงพยายามบุกห้องต่างๆ แจ็ควิ่งอ้อมไปทางบันไดหนีไฟ หยิบแผนผังของโรงแรมแล้ววิ่งผ่านทางของพนักงานลงไปที่ชั้นสี่ซึ่งมีสระว่ายน้ำ ในขณะที่แอนนี่และบีชก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมพร้อมหากมีอะไร แอนนี่ได้ยินเสียงเอะอะและเสียงผู้หญิงร้อง มันดังมาจากทางด้านหน้าห้อง เธอรีบสั่งให้บีชเข้าไปหลบในห้องน้ำและล็อกประตู แอนนี่แอบมองด้านนอก ประตูห้องตรงข้ามถูกพัง มีคนใส่ไอ้โม่งอยู่ในนั้น ห้องข้างๆที่มีประตูเชื่อมกันก็มีเสียงทำลายข้าวของและเสียงผู้หญิงร้อง มันสร้างความหวาดกลัวให้กับสองแม่ลูกเป็นอย่างมาก และในที่สุดพวกมันก็พยายามพังประตูห้องเธอจนได้ แอนนี่เอาตัวไปกันไว้ไม่ให้มันเปิดเข้ามาได้ เมื่อบีชได้ยินเสียงก็ออกมาดู แอนนี่สั่งให้กลับไปซ่อนที่เดิม เมื่อเปิดประตูไม่ได้และเสียงเงียบไป แอนนี่รีบย้ายเก้าอี้มากันประตูหน้าเอาไว้ด้วยความเงียบที่สุด แจ็คมาถึงสระว่ายน้ำ ลูซี่ยังคงเล่นน้ำแบบไม่รู้เรื่องอะไร แจ็ครีบสั่งให้ขึ้นจากน้ำทันที มีพวกมันเห็นแจ็คแล้ว พวกมันรีบวิ่งมาพร้อมกับมีดดาบ แต่แจ็ครีบเอาห่วงยางไปขัดกับประตูได้ทัน ผู้นั้นจึงเปิดไม่ได้ แต่ก็เพียงยื้อเวลาเท่านั้น เพราะต่อมาก็ใช้เก้าอี้เหล็กฟาดจนกระจกแตก แจ็คอุ้มลูซี่วิ่งหนีมาทางของพนักงาน แล้วผ่านทางบันไดหนีไฟ มีชายคนหนึ่งเงื้อมีดจะฟัน แต่โชคดีที่แฮมมอนด์โผล่มาช่วยไว้ได้ทัน เขาจัดการชายคนนั้นแล้วสั่งให้แจ็ครีบหนีขึ้นไปดาดฟ้า แจ็คอุ้มลูซี่มาถึงห้องก่อน แล้วรีบพาทั้งหมดไปที่ดาดฟ้า ระหว่างทางบ๊อบตุ๊กตาของบิชหล่น แจ็คจะกลับไปเก็บทำให้เกือบถูกยิง ทั้งหมดรีบวิ่งไปตามทางที่แคบโดยมีปืนยิงไล่หลังมา ระหว่างบันไดหนีไฟขึ้นไปดาดฟ้า มีศพนอนอยู่เรียงราย เมื่อขึ้นมาถึงดาดฟ้าปรากฏว่าประตูถูกล็อกจากด้านนอก แจ็ครีบบอกว่าเขาเป็นชาวอเมริกัน สักพักประตูจึงเปิดให้ บนดาดฟ้ามีชาวต่างชาติหนีขึ้นมาจำนวนมาก และบางคนก็ได้รับบาดเจ็บ แจ็คพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครรู้แม้แต่คนพื้นที่เอง มีข่าวลือว่านายกตายแล้วเท่านั้น ตอนนี้มีผู้ประท้วงล้อมทั้งโรงแรมอยู่ด้านล่าง มีชายคนหนึ่งพูดภาษาฝรั่งเศส แจ็คเรียกแอนนี่ให้มาคุยเพราะเธอพอพูดได้ ชายคนนั้นบอกว่าผู้ประท้วงประกาศว่าอย่าขัดขืนไม่มีการจับเป็นและเขาจะฆ่าทิ้งทั้งหมด พวกผู้ประท้วงจะใช้เลือดชาวต่างชาติเพื่อแลกกับน้ำ ประโยคนี้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยเคลียร์ แจ็คจึงจะไปถามพนักงาน จึงได้รู้ว่าอเมริกาเทคโอเวอร์ระบบน้ำประปาของประเทศนี้ไปแล้ว ซึ่งผู้ประท้วงก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้องจึงก่อการจลาจลขึ้นทำให้แจ็คและแอนนี่เครียดไปอีก แจ็คไม่เคยคิดเลยว่างานใหม่ที่เพิ่งจะได้รับมันจะสร้างวิบากกรรมให้เขาและครอบครัวได้ขนาดนี้ แจ็คและแอนนี่พยายามปลอบลูกๆว่ามันจะไม่เป็นอะไรมาก มีเสียงเฮลิคอปเตอร์มาที่นี่ทุกคนดีใจมากที่มีคนมาช่วยแล้วเฮลิคอปเตอร์ค่อยๆหมุนมาเผยให้เห็นนักบินที่มีผ้าสัญลักษณ์พันคอพร้อมกับปืน เอ เค ในมือ แจ็ครีบบอกให้ทุกคนหลบ มือปืนกราดยิงจนทำให้มีคนตายไปหลายคน มันบินวนกราดยิงอยู่สักพัก แต่โชคก็เข้าข้างแจ็ค ส่วนหางของฮอไปเกี่ยวกับสายไฟทำให้ฮอถูกสายไฟดึงลงมากระแทกกับดาดฟ้าจนเกิดไฟลุกไหม้หนำซ้ำประตูดาดฟ้าก็เริ่มจะต้านไม่อยู่แล้ว แจ็ควิ่งไปสำรวจรอบๆ แล้วเหมือนจะคิดอะไรออก เขาเรียกแอนนี่และลูกๆให้ตามไปอีกด้านหนึ่งของดาดฟ้า ในขณะที่คนอื่นพากันปีนหนี แจ็คกลับพาแอนนี่มาอีกทางหนึ่ง เขามีความคิดจะย้ายตึก ซึ่งแอนนี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันอันตรายและไม่น่าจะทำได้ แต่ด้วยเสียงปืนที่ไล่หลังมาและทางเลือกที่ไม่มีแล้ว จึงต้องทำแจ็คจะให้แอนนี่กระโดดไปรอที่ตึกนู้นเพื่อจะรอรับลูก ซึ่งครั้งแรกก็ล้มเหลวเธอไม่กล้ากระโดด แต่ครั้งที่สองเธอต้องกล้าเพื่อที่ลูกๆจะได้ปลอดภัย เธอจึงทิ้งความกลัวทุกอย่างแล้วกระโดดข้ามไปจนได้ แอนนี่เจ็บตามตัวและมีแผลหลายแห่ง แต่ก็กัดฟันลุกขึ้นเพื่อรอรับลูก บีชไม่ยอมให้พ่อโยน แจ็คชวนคุยเรื่องตั้งชื่อหมาตัวใหม่ เมื่อบีชเผลอเขาก็โยนเธอข้ามไปทันที ร่างบีชลอยสู่แขนของแอนนี่ได้อย่างปลอดภัย แต่แอนนี่ก็เจ็บเพิ่ม เพราะตัวของเธอต้องรองรับแรงกระแทก และถึงคราวของลูซี่ซึ่งเธอก็ไม่ยอม ขณะที่แจ็คเหวี่ยง ลูซี่กลับไม่ยอมปล่อยมือจากคอแจ็คทำให้เกือบตกจากยอดตึกทั้งคู่ ร่างลูซี่ออกไปอยู่นอกตึกโดยที่แจ็คจับมือของเธอเอาไว้ และโชคดีที่มีคนมาช่วยดึงทั้งคู่กลับขึ้นไปได้เสียงปืนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พวกมันจ่อยิงทุกคน ทำให้แจ็คต้องรีบตัดสินใจ เขาใช้เข็มขัดรัดตัวของลูซี่แล้วจับเธอโยนข้ามไป และแอนนี่ก็รับเธอเอาไว้ได้โดยที่เอาตัวเองรองรับจนได้แผลเพิ่มมาอีก จากนั้นแจ็คก็กระโดดตามมา พวกนั้นเห็นแจ็คแล้วพร้อมกับชูป้ายผ้าที่ต้อนรับเขาที่พวกนั้นเอามาจากล็อบบี้ ทำให้รู้ว่าตอนนี้แจ็คคือเป้าหมายหลักในการตามล่าแล้วปืนถูกระดมยิงมาประตูดาดฟ้าตึกนี้ก็เปิดไม่ได้ แจ็คปีนโครงเหล็กลงมาหนึ่งชั้น พนักงานในตึกนี้กำลังเก็บของเพื่อเตรียมหนีกันแจ็คให้แอนนี่ค่อยๆหย่อนตัวลูกลงมา โดยเขาจะรอรับ ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งหมดแอบอยู่หลังป้ายโฆษณา แจ็คพยายามพูดให้ทุกคนผ่อนคลาย พร้อมกับคิดหาทางรอด มีเสียงเครื่องยนต์วิ่งเข้ามา เมื่อแจ็คแอบมองออกไปก็ต้องตะลึง เพราะคราวนี้มันคือรถถังแล้ว แจ็คทุบกระจกหน้าต่างแล้วพาครอบครัวหนีไปอีกด้านหนึ่งของตึก พร้อมกับบอกพนักงานทุกคนให้รีบหนีกระสุนนัดแรกเข้ามาในตึก มันเกิดความเสียหายอย่างหนัก มีพนักงานบางคนตายและได้รับบาดเจ็บ มีกองเศษวัสดุและเป็นโพรงพอที่จะให้หลบได้ แจ็คพาทุกคนเข้าไปหลบแล้วเอาศพมาปิดตรงทางเข้า พวกมันขึ้นมาบนนี้จริงๆ แล้วก็สั่งค้นหาตัวแจ็คให้เจอ พวกมันซ้อมและสังหารทุกคนที่เจอไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิง แจ็คสั่งลูกๆให้อยู่แบบเงียบที่สุด เมื่อไปเจอตัวแจ็ค พวกมันก็พากันกลับออกไป แจ็คยังคงซ่อนตัวอยู่พักใหญ่ ข้างนอกยังมีเสียงปืนและระเบิดดังต่อเนื่อง แจ็คคิดว่าทางเดียวที่จะรอดก็คือพวกเขาต้องไปสถานทูตให้ได้ เมื่อแน่ใจว่าพวกนั้นไปหมดแล้ว แจ็คก็พาทุกคนออกมา เขาถอดเสื้อผ้าจากศพมาเปลี่ยนและเก็บกุญแจรถได้ แอนนี่ดึงแผนที่จากผนังมาเพื่อมองหาสถานทูต แต่มันก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ลูซี่สังเกตเห็นธงชาติสหรัฐ และคิดว่าที่นี่คือสถานทูตที่แม่ต้องการหา ข้างนอกเริ่มมืดแล้ว พวกนั้นจับคนมัดมือไพล่หลังแล้วนั่งกับถนนให้รถเหยียบด้วยความทรมาน แจ็คดูแผนที่จนรู้ว่าสถานทูตห่างไปเพียงห้าช่วงตึกเท่านั้น มีพวกมันเห็นแจ็คมันเรียกพวกทันที แจ็ครีบวิ่งเข้าไปชาร์จมันจนล้มลง แล้วบอกว่าเขามีเด็กแต่มันก็ไม่ฟัง แจ็คจึงต้องสังหารเขาเพื่อความปลอดภัยของลูกๆ ทำให้แอนนี่ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แจ็คใส่เสื้อผ้า ใส่หมวกพร้อมปิดบังใบหน้าลงมาดูที่ด้านล่าง เอากุญแจรถที่เก็บได้ลองไล่เสียบรถไปทีละคัน จนมีคนมาเห็น มันถามว่าเขาจะไปไหน แจ็คยกมือขึ้นมาทำเนียนๆไปทั้งๆที่เขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อมันเดินไปแล้วแจ็คก็เรียกแอนนี่พร้อมกับลูกๆออกมา แล้วขับหนีออกจากตึกได้สำเร็จ แจ็คขี่ไปทางสถานทูตโดยแอนนี่เป็นคนบอกทาง โรงแรมที่เขาเคยพักตอนนี้กลายเป็นกองเพลิงขนาดใหญ่ สภาพเมืองตอนนี้เละเทะ ผู้คนที่เคยพลุกพล่านร้านค้าที่เคยเปิดกลับกลายเป็นเหมือนเมืองร้าง ศพมีเกลื่อนไปทุกที่ มีผู้ประท้วงรวมตัวใกล้ๆกับสถานทูตและรถก็เครื่องดับ ด้านหลังก็มีผู้ประท้วงอีกกลุ่มหนึ่ง แจ็คตัดสินใจใช้เท้าดันรถเข้าหากลุ่มผู้ประท้วง แจ็คสั่งทุกคนเงียบและก้มหน้ารถค่อยๆผ่านกลางกลุ่มและยังไม่มีใครสงสัย ผู้คนที่เบียดเสียดกันจำนวนมากทำให้รถล้มลง มีชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยยกรถขึ้น เขาเห็นหน้าแจ็คแล้ว แต่เมื่อเห็นบีชและลูซี่ที่มาด้วย เขาก็นิ่งไป แต่แล้วก็ปล่อยให้ทั้งหมดผ่านไปได้ จากนั้นแจ็คก็ขับรถพาทุกคนมาถึงสถานทูตที่มียางรถยนต์และไม้ที่สุมกันอยู่จนเป็นบังเกอร์ แจ็คปีนเข้าไปดูข้างใน สภาพของที่นี่เละเทะ มีศพนอนเกลื่อน ภายในสถานทูตมีร่องรอยความเสียหาย และทหารสหรัฐตายหลายคนพวกผู้ประท้วงเดินออกมาเจอแจ็คพอดี มีเสียงระเบิดดังขึ้น คงเป็นเพราะพวกนี้เพิ่งไปวางระเบิดมานั่นเอง แจ็ควิ่งออกมาทันที เมื่อกลับมาถึงก็รีบพาทุกคนหนีเข้าไปในตรอกแคบๆ ผ่านมาจนถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซัมนังและพวกก็ตามมาติดๆ แจ็คถีบประตูพังแล้วรีบเข้าไปด้านใน มีชายชราถือไม้กวาดไล่ให้ออกไป แต่เมื่อชายชราเห็นว่ามีเด็กๆมาด้วย ก็เลยให้ที่หลบซ่อนซัมนังเข้ามาหาตัวแจ็คที่นี่ แจ็คหยิบก้อนหินในมือเตรียมพร้อมหากมีอะไรเกิดขึ้น แจ็คจะแอบไปหยิบปืนของมัน แต่ก็เผลอไปเหยียบกิ่งไม้ มันเข้ามาดูแต่ก็ยังไม่เจออะไร แอนนี่เห็นเหตุการณ์ตลอดเธอสั่งให้ลูซี่คอยดูน้อง แล้วรีบวิ่งออกไปให้พวกมันจับตัว ซัมนังเข้ามาตบแอนนี่ แจ็คที่หลบอยู่ก็เอาหินฟาดหัวลูกน้องแล้วแย่งปืนมาได้ แจ็คจะยิงซัมนัง แต่ปืนก็ไม่มีกระสุน พวกมันเริ่มเข้ามาหาแจ็คและต่อสู้กัน แจ็คเพลี่ยงพล้ำและกำลังจะถูกพวกมันฆ่า แต่ซัมนังก็หยุดทุกอย่างด้วยเสียงปืนซัมนังสั่งลูกน้องจับแจ็คลงนอนแล้วหันหน้าไปทางเขา มันกำลังจะข่มขืนแอนนี่ต่อหน้าแจ็ค มีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับแฮมมอนด์ถูกคุมตัวเข้ามา แฮมมอนด์บอกว่าอย่ายิงอย่ายิงเขามีเงิน และเขาสามารถหาปืนให้ได้ ขณะที่ทุกคนกำลังเผลอและงงว่าไอ้นี่คือใคร แฮมมอนด์ก็ชักปืนขึ้นมายิง และคนที่คุมตัวเขาเข้ามาก็คือเคนนี่ คนขับรถสองแถวนั่นเอง พวกของซัมนังถูกยิงตายไปหลายคน ทำให้เขาต้องรีบหนีไป แฮมมอนด์มาช่วยแจ็คไว้ได้อีกครั้ง ฝีมือของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วทั้งแฮมมอนด์กับเคนนี่ก็เถียงกันเหมือนเดิมว่าใครยิงได้มากกว่าและใครเป็นคนวางแผน หลังจากเถียงกันจบแฮมมอนด์ก็รีบพาแจ็คออกไปก่อนที่พวกมันจะมาเพิ่ม ลูซี่เริ่มงองแงเพราะเธอเริ่มจะรับกับเหตุการณ์ไม่ไหวแล้ว แฮมมอนด์ถอดสร้อยนำโชคของเขาให้กับลูซี่จนเธอยอมให้ความร่วมมือ แฮมมอนด์พาทุกคนมาหลบในโรงฝิ่น มีคนนอนเปลมยาอยู่มากมาย รวมถึงสาวๆที่คอยบริการ บีชยกมือทักทายพวกเธอ มีเพียงแอนนี่ที่ยังไม่ชินกับสถานที่และสภาพแบบนี้ แฮมมอนด์พาทุกคนขึ้นมาดาดฟ้า เคนนี่รออยู่ที่นี่แล้ว เขาเตรียมอาหารไว้แล้วด้วยทุกคนกินกันอย่างอร่อยเพราะความหิว แฮมมอนด์บอกบีชว่านี่คือไก่ย่าง เขาให้มันกินลูกเกดเนื้อเลยออกรสชาติหวานๆ พร้อมสบตากับเคนนี่ แฮมมอนด์เรียกแจ็คและแอนนี่เพราะเขามีเรื่องจะคุยด้วย แฮมมอนด์ชี้ให้ดูแม่น้ำซึ่งห่างออกไปจากที่นี่เพียง สองสาม ไมล์ก็จะเป็นเวียดนามแล้ว ถ้าไปถึงที่นั่นพวกเขาจะให้ที่ลี้ภัย แล้วเรื่องร้ายๆนี้ก็จะจบลงเมื่อแอนนี่ไปแล้วแจ็คถามแฮมมอนด์ว่าเขาไม่ใช่เพลย์บอยธรรมดาธรรมดาแน่ๆ รวมถึงเคนนี่ด้วย แฮมมอนด์ยอมรับตามตรงและบอกว่าเขากับเคนนี่ก็คือ ซี ไอ เอ แจ็คขอบคุณที่แฮมมอนด์คอยช่วยเหลือ แต่แฮมมอนด์กลับบอกว่าเขาต่างหากที่ต้องขอบคุณแจ็ค เพราะคนที่ทำเรื่องนี้ให้แจ็คต้องมาที่นี่ก็คือเขา เหตุผลก็คือสหรัฐให้ความสนใจประเทศแถบนี้ จึงทำตัวเหมือนพ่อพระ โดยการให้กู้เงินจำนวนมหาศาล ไปทำโครงการใหญ่ๆจำนวนมากมาย โดยรู้ว่าไม่มีทางได้คืนอยู่แล้ว เมื่อรอจนครบกำหนดสัญญาแล้วค่อยเข้าไปยึดทุกอย่าง กลุ่มคนที่ออกมาต่อต้านเพราะเขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม และจริงๆแล้วพวกเขามาเพื่อปกป้องสิ่งของต่างๆ เพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานของเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอบคุณผม เพราะผมคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวของคุณลำบาก แล้วสายตาของแจ็คก็ไปเห็นสิ่งที่แฮมมอนด์เรียกว่าไก่ย่าง มันคือซากของหมาที่กำลังย่างอยู่บนตะแกรง แจ็คสารภาพกับแฮมมอนด์ว่าเขาฆ่าคนตาย แฮมมอนด์ก็แย้งว่าก็เพราะว่าแจ็คต้องทำเพื่อครอบครัว สถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครดีใครชั่วทั้งนั้น เรื่องเดียวที่สำคัญก็คือต้องพาครอบครัวให้รอดและปลอดภัย จากนั้นแฮมมอนด์ก็ให้แจ็คไปงีบเอาแรง เพราะอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้าต้องออกเดินทางกันแล้วคืนนี้แอนนี่สารภาพกับแจ็คว่าเธอไม่ได้ชอบชีวิตแบบนี้ แต่ถ้าชีวิตนี้ไม่ได้เจอแจ็ค เธอก็คงไม่มีโอกาสได้เจอนางฟ้าแสนสวยทั้งสองคนที่เกิดมา เธอขอบคุณแจ็คมากที่พยายามดูแลเธอ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายก็ถือว่าคุ้มแล้ว แจ็คตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงเคลื่อนไหวของแฮมมอนด์และเคนนี่ ทั้งคู่กำลังมองหาอะไรบางอย่างข้างล่าง มีกระสุนไม่รู้ทิศทางถูกยิงมาหนึ่งนัด ทุกคนตกใจตื่น แฮมมอนด์จึงเรียกให้ไปหลบใกล้ๆเขามีคนซุ่มยิงมาจากหอคอย แฮมมอนด์สั่งแจ็คไปที่บันได เขาจะยิงต้านมันไว้ให้ ทั้งหมดวิ่งลงมา เคนนี่วิ่งนำหน้าแต่เขาก็ไม่รอด เขาถูกยิงเข้ากลางหน้าอกร่วงตกบันไดไป ส่วนแฮมมอนด์ก็ถูกยิงเข้าที่ท้องหนึ่งนัด แต่เขาก็เก็บพวกมันไปได้หลายคน แจ็ควิ่งมาถึงด้านล่าง โดยมีแฮมมอนด์ที่ถูกยิงวิ่งตามหลังมา และตอนนี้ดูเหมือนว่าแฮมมอนด์จะไม่ไหวแล้ว เขาทรุดตัวลงนั่ง แจ็คเห็นก็รีบวิ่งกลับมาช่วย แต่แฮมมอนด์ก็ย้ำให้แจ็ครีบหนีไป พวกมันที่อยู่ไกลๆเห็นพวกแจ็คแล้ว และกำลังสตาร์ทเครื่องรถ และแล้วแฮมมอนด์ก็ทนไม่ไหว เขาตายลงต่อหน้าแจ็ค และต่อจากนี้คงจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเขาอีกแล้ว แจ็คกลับมาและพาครอบครัวหนีต่อ แต่แฮมมอนด์ยังไม่ตาย เมื่อแจ็คไปแล้วเขาก็ลุกขึ้นมา แล้วเล็งปืนไปที่คนขับรถ แฮมมอนด์ยิงเต็มๆหัวของคนขับ รถพุ่งเข้าชนแฮมมอนด์แล้วก็พลิกตะแคงอยู่กลางถนน แจ็คพาทุกคนวิ่งไปท่ามกลางสายฝนจนแอนนี่ต้องบอกให้หยุด เธอถามแจ็คว่าแล้วจากนี้คือทำอะไรต่อ ซึ่งแจ็คก็เหมือนคนที่สมองช็อต เขาตอบช้าๆว่าเขาเองก็ไม่รู้ แอนนี่พยายามเรียกสมาธิแจ็คกลับมา และพูดกับแจ็คว่าต้องไปที่แม่น้ำซ้ำๆอยู่หลายครั้ง จนสมาธิของแจ็คกลับมา แจ็คจึงจำได้ว่าจะต้องพาครอบครัวหนีไปทางแม่น้ำทางไปแม่น้ำเป็นทางเดินแคบๆและมีหลายเลี้ยว มีคนเดินมาสองคนพร้อมกับอาวุธ แจ็คหยิบหินก้อนใหญ่ขึ้นมาเตรียมพร้อม แต่ก็โชคดีที่พวกมันเดินผ่านไปโดยที่ไม่เห็นเขา แจ็คให้แอนนี่กับลูกไปหลบใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง ส่วนเขาจะออกไปหาเรือ มีเรือลำหนึ่งผูกอยู่ แจ็คพยายามแกะ แต่เจ้าของเรือมาเห็นพอดี แจ็คขอแลกนาฬิกาของเขากับเรือ แต่เจ้าของเรือขอรองเท้าเพิ่มด้วย แจ็คที่กำลังรีบ เมื่ออยากได้อะไรเขาก็ถอดให้ไปทุกอย่าง ซัมนังและพวกเดินผ่านแอนนี่ไปทางท่าน้ำเจ้าของเรือรีบให้แจ็คเข้าไปหลบในเรือที่ถูกคว่ำอยู่ พวกมันเจอเขาจนได้ มันเริ่มซ้อมแจ็ค แอนนี่และลูกได้ยินเสียงก็รีบออกมาดู เมื่อเห็นแจ็คกำลังถูกทำร้าย ด้วยความเป็นห่วงพ่อ ลูซี่วิ่งออกไปพร้อมกับตะโกนเรียกพ่อ ปืนถูกยิงออกไปมันเข้าที่ไหล่ของแจ็ค ซัมนังไปจับตัวลูซี่มาแล้วลั่นไกเปล่าต่อหน้าแจ็ค มันเอาปืนใส่มือลูซี่แล้วเล็งไปที่แจ็ค ซัมนังสั่งให้ลูซี่ยิงแจ็ค โดยที่ซัมนังไม่ฟังแจ็คขอร้องว่าลูซี่ยังเป็นเด็ก เมื่อลูซี่ไม่ยอมยิงมันก็เอาปืนอีกกระบอกหนึ่งจ่อไปที่หัวของลูซี่ แจ็คยอมที่จะถูกลูซี่ยิง เพราะคิดว่าซัมนังอาจจะปล่อยเธอไป สถานการณ์บีบบังคับมากขึ้นเรื่อยๆ มีอะไรบางอย่างฟาดขมับของซัมนังจนร่วงไป จากนั้นแจ็คก็แย่งปืนมาแล้วก็ยิงพวกมัน ส่วนแอนนี่เธอฟาดซัมนังไม่หยุดแม้ว่าเขาจะนิ่งไปแล้วหลังจากนั้นแจ็ครีบพาทุกคนลงเรือแล้วพายออกไป มีแสงไฟสาดส่องมาเหมือนกำลังค้นหา แจ็ครีบสั่งให้ทุกคนก้มหัวแล้วอยู่นิ่งๆ แอนนี่เห็นแล้วว่าข้างหน้าคือพรมแดนของเวียดนาม แอนนี่รีบพายสุดกำลังในขณะที่รถของพวกมันก็ขับจี้ไล่เข้ามา ทหารเวียดนามที่อยู่บนสะพานยิงปืนขึ้นฟ้า สั่งให้หยุดพาย และห้ามเข้าเขตเวียดนามเด็ดขาดพวกนั้นลงมาจากรถและมาที่ท่าน้ำเตรียมจะยิงแจ็ค ในขณะเดียวกันทหารเวียดนามก็สั่งให้เรือหันหัวกลับเดี๋ยวนี้ เรือของแจ็คค่อยๆไหลเข้าสู่เขตประเทศเวียดนาม เมื่อเรือของแจ็คผ่านเขตแดนจนพ้นลำ ปืนทหารเวียดนามทุกกระบอกก็หันไปเล็งใส่กลุ่มที่ไล่ตามแจ็คมา ไฟส่องสว่างถูกจับจ้องไปทางพวกมัน แล้วประกาศว่าเรือลำนี้อยู่ในเขตเวียดนามแล้ว ถ้าคุณยิงมาเท่ากับว่าเปิดสงครามกับเวียดนาม ขอให้ลดปืนลงเดี๋ยวนี้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วพวกมันทั้งหมดจึงลดปืนลงและล่าถอยกลับไปจากนั้นเจ้าหน้าที่เวียดนามก็มาให้ความช่วยเหลือแจ็คและครอบครัว ทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาล ลูซี่ขอร้องให้แจ็คเล่าเรื่องตอนที่เธอเกิดให้ฟัง ซึ่งลูซี่ไม่ยอมหายใจแม้หมอจะตีก้นหลายครั้ง จนแจ็คบอกให้แอนนี่เรียก เมื่อลูซี่ได้ยินเสียงจึงเริ่มหายใจและร้องไห้ ทั้งสี่คนรอดตายเพราะความช่วยเหลือของทหารเวียดนาม แล้วหนังก็จบลงครับ บทเรียนจากการเป็นยักษ์ใหญ่ที่จะเข้ากลืนกินประเทศเล็กๆ จนทำให้เกิดแรงกดดันและกระแสความไม่พอใจ ประชาชนเจ้าของประเทศมีความโกรธแค้นเก็บสะสมเรื่อยมา จนถึงวันหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาแบบไร้ทางควบคุม แจ็คเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับรัฐบาล เขาเพียงแค่อยากย้ายถิ่นฐานมาประเทศนี้ แต่ก็ต้องพาครอบครัวมาลำบากไปด้วย หนังเรื่องนี้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปคิดมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ